สวัสดีครับอาจารย์ทุกทุกท่าน มื้อนี้เอาจอมโหดมาผลคู่กากากอยู่เขาอยู่เทิงหัว จักสิกล้าลงมันบ่กล้านั่น ลงมาเที่ยนึงแล้วมันดีดขึ้น มันคู่ลัดเขาไว้โพด เขาบ่ทันเหยียบฮอดดินอยู่เด้เดี๋ยวนี้โอ้ย มันละบ่ฮู้จักอ้อยเอาเขาเด้เดี๋ยวนี้ให้เขาเหยียบดินก่อนก็บ่เด้เดี๋ยวนี้ ใส่บังคับพร้อมนะ คันลงกลับลงไปก็คือยังย่างก็บ่เกินสองก้าวก็ถืกโลด ขึ้นทีพร้อมอยู่หั่นยี่สิบเอ็ดหลักอยู่หั่นเดินน้อยๆหนึ่ง ถ้ามันปล่อยโอกาสให้เขาลงนั่นไคอยู่ เขาบินมาที่แรกนั่นเขาอยากหายอยู่เขาคู่ใส่แล้วมันก็คู่ละใส่เขา เขาโดดมันก็คู่ลัดเลย มันแทนที่มันสิ ให้เขาลงเหยียบดินซะก่อน แล้วแล้วบาดนี้ก็เอากันอยู่หั่นแล้วบาด นี่เป็นตัวไม้ตัวมันตัวมัน ดีดน่ะมันหนีแล้วมันย้านแล้ว ตัวไม้มาตัวนี้มันบ่ คล้ายๆเสียงว่ามันนกแม่นบ่ลงดอกนกแม่น มันก็ขันหาผัวมันแหละหาตัวคู่มันแหละ เพิ่นนี่คู่ใส่ก็ มิดอิงติ่งอยู่หั่นแล้วบาดนี้ อืมห่างๆเหียงห่าง เป็นไห้อีหลีเด้นก ต่อตัวนี้โอ้ยคันบ่แม่นเขาเหลืองคือสิบ่ปานใดดอกแต่เก่าก็เขาเหลืองพุ่นละนกต่อตัวนี้ คันนกพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่โอ้ยบ่ได้ ลงง่ายๆ มันดีดหลายตัวแล้วแบบนี้ ไปมื้อนั้นก็แนวนี้ล่ะ ก็ลงไกลๆพุ่นดอกคู่ลัดบ่เฮาเฮาบ่ย่างนกป่าน่ะย่างเข้ามาแล้วใกล้สิฮอดแล้วก็คู่ลัดแล้วบินหนีจ้อย นก สวยแล้วบาดนี้สิได้เก็บนกแล้วล่ะบาดนี้ บ่ได้ดอกบ่คือดอก สามสองกุกหอยออกสาม สามกุกหอยขันอยู่น่ะ โดนโดนจังมีสาม ขันอยู่นะคือแต่ว่าที่บ่สูบเด้นกตัวนี้ บ่เคยได้ยินจักเที่ยเด้ล่ะ มา สองกุกก็บ่เคยได้ยินมันเป็นสามกุกหอยยืนฟังอยู่ว่างั้น ใส่ไว้บังคับแต่ได้จอมโหด ปล่อยให้เขาอั่น ลงเหยียบดินเนี่ยก็บ่ได้เดี๋ยวนี้โอ้ย มันก็คู่ไว้โพดเว้ย เที่ยกับพื้นที่ก็บ่ให้มีหม้องย่างนี่ล่ะ มันจะเฮ็ดจั่งใดมันรก ก็บ่ปล่อยให้เขาลงเหยียบดินนั่นลูกเนาะ โอ้ยคู่ไว้โพดมันสิได้เอาบักเสียงใหญ่ดอกมา นกตัวนี้ พุ่นเขาบินหนีแล้วพุ่นแวมแวมไปทางพุ่น โพดละมึงนี่เนาะ อืม มีแม้บังคับเถอะได้ คันเขาให้เขาลงนี่เขาก็มาจากลงจากต้นนี้แหละ ก็ลงมา คันให้เขาลงเหยียบดินจักหน่อยนี่เขาถือกแล้วนี่ ลงมาว่าท่านหอดซ้ำ มาหอดใกล้ๆนี่ก็คู่มันคู่แต่เขาโดดพุ่น เขาก็ดีดขึ้น พุ่นไปพุ่นป่าพุ่น ขออนุญาตเจ็บนกก่อนครับบัดนี้ขอบคุณครับอาจารย์ทุกๆท่าน ทุกๆค่ายทุกๆสำนัก ทุกๆคน ที่ให้กำลังใจ ขอบคุณครับสวัสดีครับ